Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com
ช่วงรู้ก่อนรวยกว่า กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับ ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับ ไปดาวน์โหลดแล้วหรือยัง ถ้ายังเนี่ยเชิญเลยนะครับ จะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้เลย ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ประเภท iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาเป็นภาษาไทย พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับมุมมองที่มีต่อปัจจัยภายนอกที่จะส่งผลกระทบต่อภาวะการลงทุนบ้านเรา ถ้าไปฟังจากบลจ.กสิกรไทยนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจเช่นกันนะครับ คุณนาวินอินทรสมบัติรองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทย มองการปรับตัวของตลาดหุ้นจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามาจาก 3 เรื่อง เรื่องแรกคือตัวเลขภาคการผลิตออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ 2 คือค่าเงินหยวนอ่อน และ 3 ก็คือที่มีแรงเทขายก็คือครบกำหนดมาตรการห้ามผู้ถือหุ้นใหญ่ของจีนขายหุ้นออกมา ซึ่งล่าสุดทางการจีนก็ออกมาตรการใหม่นะครับ ก็ทำให้ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็ขายหุ้นออกมายากเหมือนกัน มาตรการใหม่ก็มารองรับหลังจากมาตรการเดิมเนี่ยครบอายุนะครับ แต่ว่านี่แหละครับ 3 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามุมมองของบลจ.กสิกรไทยยังมองว่าการลงทุนในตลาดหุ้นจีนเชื่อว่ายังมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดี เนื่องจากมีหุ้นบางกลุ่มที่ตลาดหุ้นจีนน่าจะได้รับผลดีจากการปรับพื้นฐานเศรษฐกิจ จากเดิมที่พึ่งพาการส่งออกก็หันมาพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคและบริการ น่าจะได้รับอานิสงส์จากการขยายตัวในส่วนนี้ ขณะที่หุ้นในภาคการผลิตยังคงต้องลดน้ำหนักการลงทุนนะครับอันนี้เป็นมุมมองจากทางบลจ.กสิกรไทยนะครับ ก็ให้น้ำหนักปัจจัยภายนอกเรื่องจีนมากเป็นพิเศษ แล้วก็ผู้ลงทุนคงจะต้องให้น้ำหนักแล้วก็ทำการบ้านเพิ่มมากขึ้นตามด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ หาสถานที่รับอากาศหนาวๆไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักเนี่ยต้องที่นี่ครับที่เขาใหญ่ เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีสวนน้ำแห่งเดียวในปากช่องเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเพราะที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088-504-9991-3 088-504-9991-3 หรือ www.khaoyaifantasi.com นะครับเชิญได้นะครับส่วนรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนย้ายเวลาแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ายเวลาจากวันอาทิตย์ไปเป็นวันพฤหัสบดีตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่องเดิมครับทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำ PSI ช่อง 190 นะครับหรือสามารถชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับส่วนรายการทีวีอีกรายการหนึ่งซึ่งจะมีรีลันในคืนนี้ 5 ทุ่มตรงทางช่อง Money Channel นะครับรายการทีวี Friday Special รีลันนะครับเป็นตอนพิเศษที่เราไปถ่ายทำกันที่เขาใหญ่เรื่องของ Positive Thinking คิดเชิงบวกนะครับกับกูรูทางด้าน Positive Thinking เบอร์ต้นๆของเมืองไทยคุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริหารบริษัท ICC International จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับไปดูนะครับว่าในยามภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คิดเชิงบวกนั้นดีอย่างไรจากประสบการณ์ตรงนะครับของคุณบุญเกียรติโชควัฒนาติดตามกันให้ได้รายการทีวี Friday Special Rerun คืนนี้ 5 ทุ่มตรงทางช่อง Money Channel นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเอาใจผู้ลงทุนในตลาดหุ้นไปดูธีมการลงทุนในเดือนมกราคมนะครับจะผันผวนทั้งเดือนหรือไม่นะครับปัจจัยหนุนคืออะไรปัจจัยฉุดอยู่ตรงไหนและถ้าจะเลือกลงทุนหุ้นเด่นที่อยู่ในธีมการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จะเป็นกลุ่มไหนจะเป็นบริษัทไหนบ้างผมเชิญคุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณณัฐชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
คุณณัฐครับปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะรับน้องกันแรงตั้งแต่ต้นปีเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้วเลยนะครับเปิดมาสัปดาห์แรกเนี่ยก็มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ที่จะชวนคุณณัฐคุยเนี่ยจะชวนถึงธีมการลงทุนในเดือนนี้เดือนมกราคมนะครับหลังจากสัปดาห์แรกเพิ่งจะผ่านพ้นไปด้วยความผันผวนหวือหวา
ครับ ครับ
สุดๆนะฮะ
ครับผม
มาดูกันหน่อยครับว่า Theme การลงทุนในเดือนมกราคมเนี่ยอะไรเป็นปัจจัยหลักๆที่ผู้ลงทุนโดยเฉพาะรายย่อยต้องจับตาและให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษบ้างครับคุณณัฐครับ
ก็ปัจจัยแรกเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของภายในประเทศเราเองนะครับทุกๆต้นปีของทุกปีนะครับสิ่งที่นักวิเคราะห์ในตลาดจะพูดกันเยอะเนี่ยก็คือเรื่องของการไถ่ถอนกองทุน LTF นะครับที่ครบกำหนดอายุซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทาง Trinity เรานะครับมองว่าในส่วนของปีนี้เองเนี่ยแรงขายไถ่ถอนตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนัยสำคัญแต่อย่างใดนะครับ
ที่ครบกำหนด3ปี2วันใช่ไหม
3 ปี 2 วันหรือ5 ปีปฏิทินนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งเราคำนวณว่าต้นปีนี้เนี่ยเม็ดเงินไถ่ถอนตรงนี้จะอยู่เพียงแค่ระดับประมาณ 6,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ
ทำไมคิดว่าแรงไถ่ถอนจาก LTF น่าจะมีน้ำหนักน้อยล่ะครับคุณณัฐ
ครับผมเนื่องจากเราเคยทำการศึกษานะครับเราค้นพบว่าจำนวนเม็ดเงินไถ่ถอนเนี่ยมันมักจะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับกำไรของนักลงทุนที่ได้ซื้อกองทุนไปเมื่อ5ปีปฏิทินที่แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราได้มีการคำนวณย้อนหลังนะครับย้อนกลับไปเมื่อ5ปีปฏิทินที่แล้วและคำนวณต้นทุนเฉลี่ยของปีนั้นนะครับเราพบว่าต้นทุนเฉลี่ยของคนที่ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ดัชนี 1,287 จุดนะครับ
อ๋อถ้ารีบขายตอนนี้ก็ไม่ได้กำไรอะสิ
ก็คือไม่มีกำไรก็คือขาดทุนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผลขาดทุนตรงนี้ก็จะเป็นการลดแรงจูงใจของผู้คนที่อาจจะรีบไถ่ถอนกองทุนออกมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ถ้าขายตอนนี้ก็ไม่กำไรแถมยังอาจขาดทุนอยู่ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องเราคาดว่าคนส่วนใหญ่จะยังขาดทุนอยู่นะครับก็เลยมองว่าตรงนี้แหละนะครับที่น่าจะทำให้เม็ดเงินไถ่ถอนเนี่ยอาจจะยังอยู่ในระดับต่ำอยู่ในช่วงของต้นปีนี้ครับ
นี่คือปัจจัยแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับแรงเทขายของ LTF น่าจะมีน้ำหนักไม่เยอะมากนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นปัจจัยแรกขยับมาดูปัจจัยตัวแปรที่2ครับ
ปัจจัยตัวแปรที่2นะครับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับต้อง
เรื่องจีนเหรอครับ
ใช้เรื่องจีนถือเป็นเรื่องต่างประเทศที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ด้วยเราประเมินว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาล่าสุด PMI ภาคการผลิตไม่ว่าจะเป็นเฟิร์มขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยต่างออกมาในระดับต่ำกว่า 50 ทั้งหมดนะครับซึ่งถือเป็นระดับถดถอยตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของประเทศในเอเชียรวมถึงไทยเราด้วยนะครับและก็น่าจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอยู่ในระดับต่ำต่อไปเช่นกัน
ครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็น่าจะยังไม่ฟื้นใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าจีนเนี่ยก็เป็นผู้บริโภคโภคภัณฑ์หลักของโลกอยู่แล้วด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับเรื่องของราคา commodity นะครับรวมไปถึงปัจจัยกดดันตลาดหุ้นเกิดใหม่อื่นๆในเอเชียด้วยเช่นกันครับ
ก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่2นะครับที่อยากจะให้นักลงทุนได้ติดตามกันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับ
ใช่ถือเป็นปัจจัยหลักที่2 ใช่ครับ
มาดูตัวแปรปัจจัยที่3กันต่อครับคุณณัฐครับ
ปัจจัยที่3เนี่ยมาดูกันทางปัจจัยบวกบ้างนะครับเราเชื่อว่านะครับในช่วงเดือน2เดือนแรกของปีนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังนะครับคงจะมี การให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการปฏิรูปโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาฉบับใหม่
อ๋อปัจจัยบวกมาจากปัจจัยภายในของบ้านเราเองเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับ ก็สะท้อนให้เห็นแล้วนะครับ ว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องของมาตรการภาษีการลดหย่อนต่างๆเนี่ย
เรื่องของช็อปช่วยชาติใช่ไหม
ออก ช็อปช่วยชาติ 15,000 บาทเนี่ยถือว่าได้ผลแรงมากนะครับ
<chuckles> ครับ
แสดงว่ากำลังซื้อของคนเนี่ยมีจ่ออยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เพียงแค่มีมาตรการอุดหนุนนะครับ หรือว่ามาตรการ support อะไรออกมาเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยคนเนี่ยก็พร้อมใจที่จะออกมาช้อปปิ้งกันเยอะจริงๆนะครับ
ครับ ล่าสุดเห็นว่าทีมเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยยังมองว่าการกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศของเราเองก็จะเป็นตัวแปรสำคัญอีกด้านหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราปีนี้ด้วยใช่ไหมคุณณัฐ
ใช่ครับ ซึ่งทางคลังเองล่าสุดออกมาให้ข่าวเองเลยนะครับ ว่าภายในไตรมาสที่
ครับ
1 นี้เนี่ยคงจะเห็นรายละเอียดตรงนี้เนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับ และน่าจะชงเรื่องให้กับครม.เนี่ยพิจารณาเห็นชอบได้นะครับ ซึ่งมาตรการภาษีตรงนี้เนี่ยคาดว่านะครับจะมีการยกเว้นภาษีเนี่ยให้กับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 240,000 บาทต่อปีด้วยนะครับ ซึ่งเพิ่มเติมจากเดิมที่ 150,000 บาท
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการลดเพดานอัตราภาษีแต่ละขั้นลงจากเดิมด้วยขั้นละ 5% นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ถ้าออกมาได้จริงนะครับ ถึงแม้จะไป effective ปีหน้านะครับ แต่เรามองว่าถ้าประกาศออกมาปุ๊บเนี่ย sentiment เชิงบวกเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นกับภาคการบริโภคภายในประเทศได้ครับ
คือแม้ผลจริงๆมันจะเกิดขึ้นปีหน้าปีนู้นเนี่ยแต่ว่าคนจะรู้สึกว่าดีใจใช่ไหมคนจะรู้สึกว่าโอ้โหได้ใจใช่ไหม
ใช่ครับ ดีใจและอาจ ใช่ และอาจจะนำการบริโภคในอนาคตเนี่ยมาบริโภคในปัจจุบันก่อนครับ
เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศได้เป็นอย่างดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือ3ตัวแปรปัจจัยหลักที่ทาง Trinity อยากให้ผู้ลงทุนรายย่อยจับตามองเป็นพิเศษในเดือนมกราคมนะครับ1 ก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีน2เรื่องของแรงขายของกองทุน
ครับผม
LTF นะครับและ 3ปัจจัยบวกนะครับเป็นปัจจัยบวกก็คือเรื่องของมาตรการในการปรับโครงสร้างภาษีบ้านเราที่น่าจะเป็นผลดีในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนี่คือ 3ตัวแปรหลักๆที่ต้องจับตามองมากๆในเดือนมกราคมนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เอาละครับทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของภาวะหรือแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมกราคมจะแกว่งขนาดไหนจะขึ้นไปสูงสุดแค่ไหนลงต่ำสุดเนี่ยจะหลุด 1,200 จุดให้เห็นไหมครับคุณณัฐครับ
ครับเรายังไม่ได้มีมุมมอง bearish ขนาดนั้นนะครับ คือเรามองว่าในเดือนมกราคมเนี่ยตลาดน่าจะแกว่งตัวออกด้านข้างไปก่อนนะครับ กรอบการลงทุนที่เรามองเนี่ยอยู่ที่ระดับ
ครับ
1,230 จุดถึง 1,300 จุดนะครับ
1,230 จุดเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง
ใช่ครับ
1,300 จุดจะเป็นกรอบแนวต้านด้านบนใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าแบบผันผวนแบบเบาๆหรือเปล่าครับคุณณะ
ใช่ครับ เบาๆยังเบาๆอยู่นะครับ กรอบการแกว่งตัว 70 จุดก็ไม่ได้ถือว่ารุนแรงมากนักนะครับ บางเดือนเนี่ยถ้าผันผวนมากๆเนี่ยแกว่งตัวเป็น100จุดเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นการผันผวนอย่างเบาๆกันแล้วกันในเดือนมกราคมนี้นะครับ
เบาๆใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วธีมการลงทุนเห็นว่าทางบล. Trinity เนี่ยเล็งไปที่5กลุ่มสำคัญเหรอครับคุณณัฐครับ
ใช่ครับ คือเรามีธีมการลงทุนเฉพาะกลุ่มนะครับ ซึ่งเราคาดว่า 5 กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ outperform ตลาดได้นะครับ
อืม
ก็ไล่กันดูทีละกลุ่มเลยนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยที่เราเลือกมานะครับ เป็นกลุ่มหุ้น High Dividend Yield นะฮะหรือว่า
ปันผลสวย
กลุ่มปันผลสูงนั่นเอง ซึ่งเราเคยทำการศึกษานะฮะ แล้วก็ย้อนกลับไปประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค้นพบเลยนะครับว่า
อืม
กลุ่มเหล่านี้แหละนะครับที่มักจะ outperform ตลาดได้ดีในช่วง 1-2 เดือนแรกของทุกปี ก็คือกลุ่มหุ้นปันผลสูงนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่ง list รายชื่อนะครับอาจจะเยอะหน่อยนะครับ
อ่า
ก็ไล่กันไปดูในแต่ละ sector เลยนะครับ
ครับ
อย่าง sector ที่ค่อนข้างจะมีหุ้นปันผลสูงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม property นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวก developer เริ่มตั้งแต่ตัวของ AP Asian Property นะครับ
ครับ
ตัวที่ 2 คือ LPN นะฮะ ตัวที่ 3 Q House ตัวที่ 4 SC Asset ตัวที่ 5 แสนสิรินะครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่ 6 คือสุภาลัยนะครับ ส่วนกลุ่มถัดมาที่มี High Dividend Yield ด้วยนะครับ ก็คือกลุ่ม Finance นะครับ
ครับ
ใน Finance เนี่ยก็จะมีทั้งหลักทรัพย์ และก็มีทั้ง Leasing นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีตัวของหลักทรัพย์ Asia Plus นะครับ
อืม
หลักทรัพย์ KGI ส่วน Leasing ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีตัวของ ASK หรือว่า เอเชียเสริมกิจนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของธานีนะครับ
ราชธานีลิสซิ่งนะครับ
ราชธานีใช่ครับ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นหุ้นปันผลสูงด้วยก็คือกลุ่มของ Construction นะครับ จะมี 2 บริษัทที่น่าสนใจก็คือตัวของ BJ Heavy Industry นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ STPI นะครับ
STP&I ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะนี่คือกลุ่มที่เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสวยนะครับ
ก็สรุปหุ้น ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ประกอบด้วยตัว AP นะครับ
ครับ
LPN Quality House นะครับ SC Asset นะครับ
ครับ
ตัวแสนสิริแล้วก็ศุภาลัยนะครับนี่เป็นหุ้นจ่ายปันผลสวยในกลุ่มอสังหา
ครับผม
ถ้าเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
Finance บวก Leasing เนี่ยก็จะประกอบด้วยบริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus KGI เอเชียเสริมกิจ Leasing แล้วก็ราชธานี Leasing นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนกลุ่มรับเหมาก็จะมี BJCHI และก็อีกตัวหนึ่งก็คือ STP&I นั่นเองนะครับถือว่าเป็นหมวดแรกเป็นหุ้นในกลุ่มที่จ่ายปันผลสวยนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ
ขยับมาดูกลุ่มที่2กันต่อครับคุณนัท
ครับ กลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของการปฏิรูปมาตรการภาษีที่เราเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากำลังซื้อของคนในประเทศสูงขึ้นเนี่ย
อืม
กลุ่มอุปโภคบริโภคในประเทศค้าปลีกต่างๆเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นค้าปลีกอย่างเช่นตัวของโรบินสันนะครับ
อ่า
ตัวของโฮมโปรหรือว่าคอมเซเว่นเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
โฮมโปร นะครับโรบินสันและก็คอมเซเว่นนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มคอน
ใช่ครับ
sumer นะครับ
Consumer ถูกต้องครับ
เอามาถึงกลุ่มที่ 3 กันต่อครับ
กลุ่มที่3นะครับเราประเมินนะฮะว่าค่าเงินบาทในปีนี้เนี่ยจะยังมีเทรนด์ที่อ่อนค่าต่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มส่งออกน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็น sector อิเล็กทรอนิกส์นะครับ top pick ของเราในกลุ่มนี้ยังได้แก่ตัวของ KCE และก็ Delta นะครับ ส่วนอีก sector หนึ่งนะครับก็คือ sector อาหารนะครับ
ครับ
ตัว top pick ของเรายังคงเป็นตัวของ CPF และก็ GFPT นะครับ
CPF แล้วก็ GFPT นะครับ
ใช่ครับ
กลุ่มที่ได้อานิสงส์จากบาทอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับก็ได้แก่ KCE Delta เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน CPF และ GFPT นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่
ใช่ครับ
3 ได้รับอานิสงส์จากบาทอ่อนนะครับ
ครับผม
มาดูกลุ่มที่ 4 กันต่อครับคุณนัท
กลุ่มที่4นะครับเราประเมินว่า GDP ของไทยในปีนี้นะครับถ้าหากจะฟื้นตัวต่อเนื่องเนี่ย driver หลักคงจะต้องมาจาก engine จากการขับเคลื่อนของภาครัฐนะครับซึ่งทางรัฐเองเนี่ยก็เริ่มออกมาส่งซิกแล้วนะฮะว่าในปีนี้เขาจะเน้นการเบิกจ่ายเรื่องของการลงทุนภาครัฐให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหุ้นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนภาครัฐไม่ว่าจะเป็นตัวของ CK ช.การช่างหรือว่าตัวของ BEM นะครับล่าสุดที่เพิ่ง listed ในตลาดไปเนี่ยเรามองว่าจะเป็นบริษัทที่ได้อานิสงส์จากธีมการลงทุนนี้ด้วยครับ
BEM ก็เกิดจากการควบรวมระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินกับทางด่วนนะครับ
ถูกต้องครับ
ออกมาเป็น BEM เทรดไปเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ
นี่คือ 2 ตัวนะครับ ในหุ้นในกลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากการลงทุนภาครัฐก็คือช.การช่าง
ใช่ครับ
และก็บริษัทน้องใหม่ล่าสุด BEM นั่นเองนะครับ
ครับผม
ดูเวลาแล้วคงเหลือเวลาให้พูดถึงหุ้นในกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่5ละครับคุณนัทครับ
ครับผมก็กลุ่มสุดท้ายนะครับเราขอเลือก sector โรงกลั่นซึ่งเรามองว่าค่าการกลั่นสิงคโปร์ GRM ตอนนี้เนี่ยยังคงทรงตัวได้อยู่ในระดับสูงด้วยเรามองว่าตอนนี้กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเข้าสู่ช่วง High Season ในช่วงไตรมาส 4 ที่แล้วต่อเนื่องถึงไตรมาส 1 ปัจจุบันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงกลั่นทั้ง3บริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นบางจาก IRPC หรือว่าไทยออยล์ก็ตามเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นตัวที่สามารถ outperform ตลาดได้เช่นเดียวกันครับ
ทั้งบางจากทั้ง IRPC แล้วก็ไทยออยล์นะครับ
ใช่ครับ
น่าจะ outperform ได้นะครับ
ใช่ครับ
นี่คือ 5 กลุ่มเด่นนะครับ 5 กลุ่มเด่นเนี่ยโอ้โหออกมาเพียบเลยนะครับคุณนัทครับ
<laughs> ครับผม
นะกลุ่มที่จ่ายเงินปันผลสวยนะครับ
ครับ
ได้แก่ตัว Asian Property LPN Quality House SC Asset แสนสิริ แล้วก็สุภาลัยนะครับ
ครับ
ตามด้วย Asia Plus KGI เอเชียเสริมกิจ Leasing แล้วก็ราชธานี Leasing นะครับ
ครับ
พร้อมด้วยตัวของ BJCHI แล้วก็ STPNI นะครับ
ครับ
นี่เป็นกลุ่มแรกที่จ่ายปันผลสวยนะครับกลุ่มที่ 2 ก็คือได้รับอานิสงส์จากการบริโภคภายในที่เพิ่มสูงขึ้นก็ได้แก่หุ้นของโรบินสันโฮมโปรแล้วก็คอมเซเว่นนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากบาทอ่อนก็คือ KCE Delta CPF แล้วก็ GFPT นะครับกลุ่มที่ 4 ก็คือได้รับอานิสงส์จากการลงทุนภาครัฐประกอบด้วยจริงๆเขาเป็นเครือญาติกันนะก็คือ
น่าใช่ถูกต้อง
ช.การช่างและก็บริษัทใหม่ที่เกิดจากการควบรวมกันระหว่างทางด่วนกับรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือ
ครับ
BEM นั่นเองนะครับ
ครับ
ปิดท้ายด้วยกลุ่มที่ 5 คือกลุ่มโรงกลั่นบางจาก IRPC แล้วก็ไทยออยล์นะครับจะฝากกลยุทธ์ในการลงทุนอะไรเพิ่มเติมสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยสำหรับธีมการลงทุนในเดือนมกราคมนี้ครับคุณณัฐเชิญครับ
ครับผมขอฝากไว้นะครับว่าในช่วงต้นปีของปีนี้เนี่ยตลาดน่าจะยังเป็นการปรับตัว sideways อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะตลาด sideways เนี่ยกลยุทธ์ swing trading นะครับหรือว่าขึ้นขายลงซื้อเนี่ยน่าจะยังเป็นกลยุทธ์ที่ outperform การ buy and hold หรือว่าซื้อแล้วถือยาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำนะครับถ้าสมมุติว่าดัชนีปรับตัวลงมาที่บริเวณแนวรับของเราเดือนนี้ที่ 1,230 หรือ 1,240 จุดเนี่ยตรงนี้ถือเป็นระดับ valuation ที่น่าสนใจแล้วนะครับสามารถที่จะเข้าซื้อสะสมหุ้น 5 กลุ่มแนะนำตามที่เรากล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ได้ครับ
กลยุทธ์คือขึ้นขายลงก็ซื้อนะครับ
ถูกต้องครับ
ลงไปแถวๆ 1,240 1,230 เนี่ยทยอยซื้อได้นะครับ
ใช่ครับ
พอเด้งขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านสำคัญที่ 1,300 จุดก็ให้ทยอยขายทำกำไรได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นกลยุทธ์สำคัญในการลงทุนในเดือนมกราคมนี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์
ครับผม
Trinity นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณณัฐชาติครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณณัฐชาติเมฆมาสินนะครับหรือว่าคุณณัฐผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะครับมาดูธีมการลงทุนในเดือนนี้เดือนมกราคมนะครับแล้วก็ยอมรับว่าน่าจะยังคงผันผวนต่อละครับแต่ก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจหุ้นที่จ่ายปันผลสวยๆเนี่ยมีเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนอยู่หลายต่อหลายบริษัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลสวยหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์จากการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นหุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากการลงทุนภาครัฐแล้วก็กลุ่มโรงกลั่นนั่นเองนะครับเอาไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่3ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรวยกว่า
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com